สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ ขออนุญาตแนะนำให้ชมกับรถเก๋งมือสองสภาพสวยๆนะคะ ราคา 49,500 บาทค่ะ ราคาตัดสดนะคะ กับรถ Honda Accord ปี 95 ค่ะ 49,500 บาทนะคะ เครื่อง F22 เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เอกสารครบ เสียงท่อนุ่มๆค่ะ พร้อมล้อยางสวยๆ โหลดจัดทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถใช้งานได้ขับได้วิ่งได้ปกติทางไกลก็ใช้ได้ ภายในสวยค่ะ รถอยู่ประเวศนะคะ 49,500 บาท ตามสภาพนะคะ รถมือสองปี 95 เกียร์ธรรมดาค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านใดต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปรับชมกันได้นะคะ ในวันนี้ JK ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ